สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลำข่าว วันนี้มีเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในโลกโซเชียลและแวดวงการศึกษา รวมไปถึงวงการเพลงลูกทุ่งไทย หลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ทำไมชื่อของเธอถึงปรากฏอยู่บนหน้าข่าวแทบทุกแพลตฟอร์ม เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับเด็กหญิงต้นข้าว สุปรียาตาอุดม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เด็กธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วัน น้องต้นข้าวสามารถสร้างประวัติศาสตร์เล็ก ๆ ให้กับชีวิตตัวเอง ด้วยการเข้ารับโล่เกียรติยศถึง สอง วันติดต่อกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับเด็กในวัยนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมา น้องต้นข้าวเพิ่งได้รับโล่รางวัลจากเวทีไทยรัฐอวอร์ด โดยมีทีมงานเดินทางไปมอบรางวัลและเซอร์ไพรส์ถึงโรงเรียน ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มใจของคุณครู เพื่อนนักเรียนและผู้ปกครอง ภาพรอยยิ้ม ความตื่นเต้นและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นของเด็กคนนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เด็กหญิงคนนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะมายืนอยู่ในจุดที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศ และในขณะที่ความสำเร็จจากวันแรกยังไม่ทันจางหาย วันนี้น้องต้นข้าวก็ยังคงสร้างความภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเข้ารับรางวัลอันทรงคุณค่าอีกหนึ่งรางวัล นั่นคือรางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ซึ่งถือเป็นรางวัลที่มีความหมายอย่างยิ่งในฐานะของนักเรียน เพราะเป็นการยืนยันถึงความสามารถ ความตั้งใจ และศักยภาพของเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีดีแค่ผลการเรียน แต่ยังมีหัวใจที่รักในศิลปะวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะการขับร้องเพลงลูกทุ่งไทย น้องต้นข้าวไม่เพียงแค่ร้องเพลงได้อย่างไพเราะเท่านั้น แต่ยังเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทสำคัญในการสืบสาน อนุรักษ์ และส่งต่อเพลงลูกทุ่งไทยให้ยังคงมีชีวิตอยู่ในสังคม และเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้อย่างงดงาม รางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาจึงไม่ใช่เพียงโล่หนึ่งใบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่สะท้อนให้เห็นว่า หากเด็กคนหนึ่งมีความฝัน มีความพยายาม และมีผู้ใหญ่ที่พร้อมสนับสนุน ความสำเร็จก็สามารถเกิดขึ้นได้จริง แม้ในวัยที่เด็กหลายคนยังค้นหาตัวเองไม่เจอ และหากมองลึกลงไปมากกว่าคำว่ารางวัล สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือกระบวนการเติบโตของเด็กคนนี้ เพราะต้นข้าวสุปรียาไม่ได้ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืน เบื้องหลังรอยยิ้มและโล่เกียรติยศ คือความมีวินัย ความอดทน และความรักในสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง น้องต้องแบ่งเวลาอย่างหนักระหว่างการเรียนในระดับมัธยมต้น กับการฝึกซ้อมการขับร้องเพลงลูกทุ่งไทย ที่ต้องใช้ทั้งพลังเสียง สมาธิ และความเข้าใจในอารมณ์ของบทเพลง หลายคนอาจมองว่านี่คือพรสวรรค์ แต่ในความเป็นจริง พรสวรรค์จะไม่มีค่าเลยหากขาดความตั้งใจและความพยายาม และต้นข้าวคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของคำว่าเด็กที่มีของ และรู้จักพัฒนาของที่ตัวเองมี สิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันคือทัศนคติของน้อง ที่ยังคงถ่อมตัว ไม่หลงไปกับคำชื่นชม แต่กลับใช้รางวัลเหล่านี้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น รางวัลไทยรัฐอวอร์ดคือการยอมรับจากสื่อระดับประเทศ ขณะที่รางวัลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา คือการยืนยันว่าน้องไม่ได้เก่งเฉพาะบนเวที แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีในรั้วโรงเรียน เป็นเด็กที่มีคุณธรรม ความรับผิดชอบ และจิตสำนึกในการรักษามรดกทางวัฒนธรรมไทย และในยุคที่เด็กจำนวนไม่น้อยมองเพลงลูกทุ่งเป็นเรื่องไกลตัว ต้นข้าวสุปรียาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เพลงลูกทุ่งยังมีชีวิต ยังมีความหมาย และยังสามารถเชื่อมโยงหัวใจของคนทุกวัยเข้าด้วยกันได้ ความสำเร็จสองวันติดต่อกันของน้องจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ตั้งแต่วันแรกที่เลือกเดินบนเส้นทางนี้ และเมื่อมองไปข้างหน้า เส้นทางของต้นข้าวสุปรียายังอีกยาวไกล เต็มไปด้วยบทเรียนใหม่ ความท้าทายใหม่ และโอกาสอีกมากมายที่รออยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อได้อย่างมั่นใจคือ ไม่ว่าน้องจะเติบโตไปในบทบาทใด น้องจะยังคงเป็นเด็กที่มีราก มีตัวตน และมีหัวใจที่ยึดมั่นในความดีงาม และขอให้โล่เกียรติยศทั้งสองวันที่ได้รับ ไม่ใช่จุดสูงสุดของชีวิต แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆ ที่กำลังจะตามมา สำหรับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ทีมงานลำข่าวขอร่วมแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียา และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เยาวชนไทยทุกคน หากชื่นชอบข่าวสารแนวแรงบันดาลใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วย วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ